ไปดูอีกหนึ่งข่าวค่ะคุณผู้ชมวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านไปเปิดงานเกี่ยวกับโครงการพัฒนาสตรี ซึ่งโครงการนี้ค่ะถ้าคุณผู้ชมจำกันได้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งมีมาตั้งแต่ยุคของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรในสมัยที่เป็นนายกรัฐมนตรี แล้ววันนี้บางช่วงบางตอนเนี่ยท่านนายกท่านพูดถึงเรื่องของการเหยียดเพศด้วย ท่านบอกว่ามันควรจะหมดไปได้แล้วกับตอนปัจจุบันในยุคนี้นะคะวันนี้การเปิดงานของท่านนายกรัฐมนตรีเป็นโครงการพลังสตรีเพื่อการพัฒนาเสริมสร้างโอกาสสร้างอนาคตค่ะ ซึ่งในงานนี้ค่ะมีผู้บริหารของกระทรวงมหาดไทย มีคณะทูตานุทูต มีคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และภาคธุรกิจทั่วประเทศเลยค่ะ มาร่วมงานกันกว่า 2,000 คน นายกรัฐมนตรีท่านเปิดงานและท่านก็กล่าวนะคะว่าตัวท่านเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีผู้หญิงคนที่2ของประเทศไทย ซึ่งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเกิดขึ้นจากนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรก นั่นก็คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ที่มีความเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าผู้หญิงไทยมีศักยภาพที่สูงมากหากได้รับโอกาส และศักยภาพเหล่านี้ก็จะถูกแสดงออกมาซึ่งตลอดเวลา 13 ปีที่ผ่านมานะคะ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้เปลี่ยนชีวิตผู้หญิงเป็นจำนวนมาก สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของทางตนเองและก็คนรอบข้างได้อย่างแท้จริง แล้วก็นำไปสู่ความคิดที่จะเปลี่ยนเป็นโครงการที่แปลงสู่เงินลงทุน สร้างธุรกิจเติบโตจากศูนย์ไปจนถึงทุกวันนี้ ท่านนายกท่านยืนยันว่ากองทุนนี้จะถูกสนับสนุนต่อไปให้กับน้องๆที่จะเข้ามาประกวดโมเดล แล้วก็สร้างอาชีพที่ตัวเองรักและชอบ เปิดโอกาสเติมฝันให้เป็นจริงได้ค่ะ
นายกแพทองธารยังบอกนะครับว่าในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นลูกสาวเป็นน้องสาวเป็นคุณแม่ ต้องยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องที่ง่ายที่จะพิสูจน์ตัวเองในบทบาทต่างๆโดยการเข้ามาทำงานในภาคเอกชนจนถึงภาครัฐก็มีความยากง่ายที่ต่างกัน ซึ่งการที่อายุน้อยก็เรื่องหนึ่งการเป็นผู้หญิงก็เป็นปัจจัยหนึ่งเช่นกัน ที่เราจะทำอย่างไรให้นักการเมืองที่เป็นผู้หญิง จะถูกยอมรับในความคิดเห็นต่อโลกหรือต่อคนในประเทศเราเองก็ตามคำพูดที่เหยียดเพศก็ยังมีอยู่ไม่ใช่แค่ประเทศเราแต่มีอยู่ทั่วโลกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาในการปรับจูนความคิดว่าทุกเพศที่เราเลือกจะเป็นควรได้รับความเคารพอย่างเท่าเทียมมีเสียงของนายกแพทองธารครับอธิบายถึงเรื่องนี้ฮะ
ก็ทราบกันอยู่แล้วนะคะดิฉันเองเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่2ของประเทศไทยนะคะโดยกองทุนสตรีนี้เกิดขึ้นได้โดยท่านนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยนั่นก็คือท่านนายกยิ่งลักษณ์นั่นเองค่ะ โดยเรามีความเชื่อเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า ผู้หญิงไทยจริงๆแล้วเนี่ยมีศักยภาพที่สูงมากๆถ้าได้รับโอกาสศักยภาพเหล่านั้นจะถูกแสดงออกมาค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะอย่างดิฉันเองในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเป็นลูกสาวเป็นน้องสาวเป็นคุณแม่ ก็แน่นอนค่ะว่าในบทบาทต่างๆที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง บางทีก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องที่ง่าย การเข้ามาทำงานการเข้ามา ในภาคเอกชน จนมาถึงของภาครัฐเองก็มีความยากง่ายที่ต่างกันค่ะ การมีอายุน้อยเป็นเรื่องหนึ่งการเป็นผู้หญิงก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเช่นกันที่เราจะทำอย่างไรให้นักการเมืองที่เป็นผู้หญิง จะถูกยอมรับในความคิดเห็นต่อทั่วโลกนะคะหรือว่าต่อในประเทศของเราเองก็ตาม คำพูด ที่เหยียดเพศก็ยังคงมีอยู่ไม่ใช่แค่ในประเทศเราค่ะแต่ว่าก็มีอยู่ทั่วโลกเช่นกัน ก็ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ก็คงต้องใช้เวลาในการปรับจูนความคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกเพศที่เราเลือกที่จะเป็น ควรได้รับ การเคารพอย่างเท่าเทียมกันได้รับการ ปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันอันนี้ก็คงต้องเป็นสิ่งที่ช่วยกันพัฒนาต่อไปในอนาคตค่ะ
ท่านนายกท่านก็ต้องการจะให้ผู้หญิงมีบทบาทสำคัญ และก็ได้รับความเท่าเทียมนะคะ ในขณะเดียวกันคนที่ยืนยันเลยว่าผู้หญิงนั้นเป็นพลังสตรีที่ยิ่งใหญ่จริงๆ นั่นก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คือคุณอนุทินนะคะคุณผู้ชมพูดบนเวทีเลยนะคะว่าสตรีนี้มีพลังที่ยิ่งใหญ่จริงๆ เพราะว่าเคยสนทนากับท่านนายกรัฐมนตรี ท่านนายกรัฐมนตรีถามด้วยนะ บอกว่าถ้าคนที่บ้านของคุณอนุทินเนี่ย มีปัญหากับคุณอนุทิน คุณอนุทินจะทำยังไง คุณอนุทินบอกว่ายังไงไหม ก็ยกมือขึ้นมาสองมือเลย ท่านนายกบอกโอ๊ยจะตบเลยเหรอ เปล่า จะยกมือไหว้ค่ะอ่ะ ฟังเสียงช่วงนี้บนเวทีกันหน่อยค่ะ
เราได้พูดถึงเรื่องสตรี ต่อหน้าท่านนายกรัฐมนตรี ในระหว่างเที่ยวบิน ที่ไป เดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้กรุณาถาม ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ ท่านภูมิธรรมเวชยชัยว่า ท่านคะ เวลาคุณพี่ที่บ้าน ทำให้ท่าน โกรธท่านทำยังไงคะ ท่านรัฐมนตรีกลาโหมยกมือขึ้นอย่างนี้ครับ ผมก็ตกใจตายแล้วท่านภูมิธรรม จะกล้าทำร้ายคุณพี่ผู้หญิงขนาดนั้นเชียวหรือ แต่ท่านทำอย่างนี้ต่อครับ นะครับ เห็นไหมครับว่าขนาดรัฐมนตรีกลาโหมยังขนาดไหน ท่านนายกก็เลยหันมาถามผม ว่าแล้วผมล่ะครับ ผมบอกว่าท่านรัฐมนตรีกลาโหมยกมือเดียวครับ แต่ผมยกสองมือเลยครับทีละมือครับเวลาคนที่บ้านผมทำให้ผมโกรธ แล้วสุดท้ายท่านนายกบอกโอ้ยทำยังไงตบบ้องหูเหรอบอกเปล่าค่ะ เปล่าครับผมยกมือแล้วก็ประกบแล้วก็ไหว้ครับนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ ไม่ต้องพูดแล้วนะครับว่าพวกเราทั้งหลายที่เป็นบุรุษนะครับ จะให้ความเกรงใจแล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพของสตรีเพียงใดนะครับ
นี่แหละค่ะ พลังสตรียิ่งใหญ่จริงๆคำยืนยันจากคุณอนุทินค่ะ
คุณอนุทินกับคุณภูมิธรรมเนี่ยเป็นชายไทยแท้ครับ
ค่ะ
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะชายไทยแท้
ยกสองมือเหมือนกัน
ครับ
<laughs>